สวัสดีค่ะเซียน
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ค่
สวัสดีคร
ับ สวัสดีครับ
ะ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อเซียนกลางดงครับ
มื้อนี้ก็มาหลายช่องเนาะทีมงานบุญพารวยค่ะ
ค่ะ
ครับครับก็
คือว่าแตกคักแถงงวดว่าหันให้เลขเม็ดเดียวแตก
ครับแตกงวดแรกอะปล่อยก็แตกเลยครับ ก็คือทั้งเส้นกลางโนนี่ส่วนมากสิปล่อยทั้งฮานอยทั้งทั้งลาวนะครับ
ครับผม
ทั้ง เอฟ ซี ก็เลยขอร้องมาว่าให้ปล่อยหวยรัฐบาลไทยนำแหน่
อืม
งวดที่แล้วก็เลยปล่อยให้เพิ่นครับ
ปล่อยรัฐบาลไทยงวดแล้วแตก งวดไอ้งวดแรกแตก
ครับ ครับผม
โอ้ย
ห้าเจ็ดแปดมันเข้ามันเข้าเจ็ดห้าเนาะปล่อยไปห้าเจ็ดแปดครับ
ครับ โอ้ ก็คือให้เลขสามตัวเม็ดเดียว
ครับผม ครับ
เม็ดเดียวแตกครับแต่ว่าไปแตกล่างเนาะ
ครับ ครับไปแตกล่างครับ
เจ็ดห้า โอ้ยมานี่ให้ผมถามเนี่ยบาดนี้
ให้
เป็นหยังปล่อยแนวทางลาวกับปล่อยมาแต่โดน แนวทางฮานอยกับปล่อยมาแต่โดน เป็นหยังคือบ่ปล่อยแนวทางรัฐบาลไทย
ไอ้มันหลายแนวทางบัดนี้ก็เลยบ่อยากปล่อยมันทั้ง เอฟ ซี ก็ปล่อยให้แหน่เส้นอย่างลงว่าซั่น
อ๋อ
ก็เลยปล่อยครับงวดนี้เป็นงวดงวดที่สองครับที่ปล่อยไปครับ
บ่
ครับ
โอ้ ได้ยินอันเอฟคนที่ติดตามแนวทางของพ่อเซียนกลางดงเขาว่าพ่อเซียนกลางดงว่าอันรัฐบาลไทยมันโดนโพดยังค่อยสิออกเดือนหนึ่งสองเทื่อว่าซั่นฮานอยมันได้ซุมื้อว่าซั่น
แม่นครับนั่นล่ะครับนั่นล่ะ
แม่นจั่งใดแม่นความเพิ่นบ่
แม่นครับ
<laughs>
มันก็
โอ้แม่นความอีหลี
F แม่นครับ เอฟ ซี ว่าปล่อยให้แหน่เสียเงินลงว่าซั่น
ครับ
ก็เลยปล่อยครับสาเหตุที่ปล่อยรัฐบาลไทยนะครับ
ปล่อยงวดแรกก็แตกเลยทันทีครับแสดงว่านี่
ครับ
คือคือบ่ต้องบ่ต้องเว้าบ่ต้องบ่ต้องยะเว้าเว้าโอ๊ยอิหยังวะ
<laughs>
<laughs> บ่ต้องเว้าหลายมันเจ็บคอ
ครับ ครับ
ครับ ถึงความแม่นบ่แม่นนี่คือบ่ต้องถามเลย
ครับ
งวดแรกแตกตุ้ม
ครับก็เลขชุดนี้ก็ปล่อยไปแล้วครับ แต่ว่าก็สิเน้นย้ำตัวเก่าล่ะครับ
เอ้า เดี๋ยวเด้อบาดนี้ หมายถึงงวดนี้ปล่อยปล่อยออกไปแล้วรอบหนึ่งบ่
ปล่อยไปแล้วรอบหนึ่งครับ
เอ้า ผมไปอยู่ไสซั่นน่ะ
อืม
ไปทางช่อง
ฮะ
บ่มานำหมู่เด้ครับ
แหม่มบ่ค่ะ
บ่มานำหมู่บ่
แหม่มพาโชคบ่
ครับผม บ่มานำจา
ค่ะปล่อยทั้งช่องแหม่มพา
บ่บ่มานำหมู่เด้
ปล่อยต่อยทางช่องไหน
แหม่มพา
ปล่อยก็
แหม่มพาโชค
โชค
แม่นพระโชคบุญพารวยก็มาเฮ็ดครับ
แหม่มพาโชค
มาถ่ายกันครับทีมงานบุญพารวยก็มาถ่ายแล้วครับ
เสี้ยนหน่อยพระรวยกับมาน้ำกันอยู่เด้อ
โอ
แม่นครับ
้
รวยบ่เลิกมื้อนั้น
แสดงว่าคุณบ่มานำหมู่เด้นี่มื้อนั้น
โอ้ย แสดงว่ามื้อนั้นนี่ไอ้
ตกข่าวตกข่าว
แสดงว่ามื้อนั้นปีใหม่เจ็บท้อง ผมพาปีใหม่ไปหาหมอบ่จัก
เออ แสดงว่าตกข่าวครับเอาๆปล่อยไปแล้วก็คือหกแปดห้าครับ
ครับ
ปล่อยต่องวดเลยครับ
เม็ดเดียว
ครับหกแปดห้า
โอ้ย
ครับ เน้นไปที่สองตัวก็คือ เพิ่นมาย้ำก็คือแปดห้าเลยครับ
แปดห้าเลย
ที่ปล่อยไปแล้วเพิ่นก็มาย้ำว่าแปดห้าเด้อ
กลางโค้งเซียนกลางดงมายำให้อีกทีหนึ่ง
ครับ ปล่อยที่แรกคือหกแปดห้า
ครับ
ช่วงกลางโค้งก็มาปล่อยคือแปดห้าเม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียว
ครับ
หกนี่เอาไปไกล
ก็ได้ครับก็สามตัวก็ได้แต่ว่าสอ้งตัวขึ้นเน้นแปดห้าครับ
ๆบ่โอ เน้นปัญหาแม่นบ่ครับ
ครับ บัดนี้บัดนี้โค้งสุดท้ายเพิ่นสิมาเพิ่มอีกครับบัด
ครับ
เพิ่มคือเพิ่มเป็นเลขวิ่งครับบัดนี้โค้งสุดท้าย
ให้เลขวิ่งมาพร้อม
ครับผม
เอ้า วิ่งตัวใดครับบัดนี้โค้งสุดท้าย
วิ่งแปดเม็ดเดียวครับ
วิ่งแปดเม็ดเดียว
อื
ครับ
ม แปดเม็ดเดียว
แต่ว่าแปดห้านี่เฮาก็ไปเน้นไปที่บน แต่ว่าเฮาก็กันล่างไว้นำครับ
ครับ
บ่ว่าสิไปทิ่มเลย
อ๋อ เน้นบน
เน้นบนแต่ว่าเฮาก็กันไว้นำครับ
บู๊ย แปดห้านี่
ครับผม
ถ้า ถ้า แล้วก็เลขวิ่งนี่ ถ้าว่าวิ่งแปดนี่
ครับ
โอ้ มักแล้วล่ะ
ครับวิ่งแปดครับ
เพราะว่า มาทางเดียวกันอยู่กับเซียนวิ่งอันดับหนึ่งของประเทศไทย
แม่นครับ แต่บ่รู้เด้อแต่ว่าเซียนกลางดงก็ปล่อยต่องวดเลยเด้อครับ
ครับผม
บ่ได้ว่าเอาของผู้ใดมาปล่อยต่องวดแล้ว
ครับเอาบ่ อันนี้เข้าใจอยู่ครับ
แต่ว่าคันเราไปเอาเขามามัน
ครับ
ต่อคิวเขาเด้
แม่น
ครับ
อืม
แต่ว่าถึงมันจะมาตรงกัน
ก็บ่เป็นหยัง
มันก็ มันก็บ่เป็นหยัง เพราะว่า
มันก็มันก็มีโอกาสออกได้เลขตรงกัน
เอ้า คันบ่ตรงกันแล้วมันสิถูกจั่งใด สมมุติมันออกมาแม่นบ่ซั้น
แม่นแม่นแม่นครับถูกต้อง
เออ มันก็ต้องตรงกันตั่ว <laughs>
ครับคนเอิ้น คนมีโชคเว้าถูกต้องครับเว้าถูกใจเซียนกลางดงเลยครับ
แม่น
ค่ะ
ต้องจั่งซั้นเดะ คะคะเลขมันสิถูกไปปล่อยผู้ละตัวละตัวละตัวใหญ่ๆไป
แม่นครับ
เลขมันออกมีแค่สาม
แม่นครับ
สามตัวเนาะ ในรางวัลที่หนึ่งน่ะ
แม่นครับ สามตัวแล้วก็เลขท้าย
ครับ
ก็สิมีเท่านั้นล่ะครับ
แต่ว่าในส่วนคุณพ่อเซียนกลางดงนี่คือให้เน้นไปทางบน
ครับนี่ทั้งบนแต่ว่ากันล่างไว้นำ
แต่ว่า กันล่าง
มันก็บ่แน่นอนเนาะ
ค่ะ
มันว่าไปซื้อแต่บนน่ะมันออกล่างเฮ็ดได้บาดนี้
ออกล่างก็บ่ได้เงินแหล้วครับ
บ่ได้แล้วครับมันก็ต้องกันไว้แหน่แต่ว่าเราเน้นไปบนแต่ว่ากันไว้ที่ล่างด้วย
ครับ
อ่า
อืม
กลับนำบ่ครับบ่
ก็แล้วแต่ เอฟ ซี พิจารณาเด้อแต่ว่าก็กลับไปนำมาล่ะซื้อเลขมันก็บ่กลับบางเทื่อมันก็ตับแตกแต่ก็
บ่
ครับผมแม่นครับ
ป
ก็
บัดนี้ปล่อยชุดนี้มาแล้ว คุณพ่อเซียนกลางดงฝันบ่คะนี่ล่าสุดนี่
โอ้ ฝันดีครับ เพราะว่าที่ว่ากลางโค้งเพิ่นก็มาเน้นย้ำว่าแปดห้า
ค่ะ
เม็ดเดียว
ค่ะ
อืม
อืมบอกเลย
โอ
เพิ่นว่า
้
บัดนี้มาฝันว่ามึง สองสามมื้อขึ้นหลังนี่ล่ะเพิ่นก็บอกอยู่
อืม
ก็ย้ำตัวเดิมนี่ล่ะแปดห้านี่ครับ
ยังเหมือนเดิม
อ้าว แสดงว่าผมเข้าใจผิดตัวนี้ ผมนึกว่ามันเป็นเลขคำนวณ
บ่เดะครับ
โอ
เลข้ ฝันฝันปล่อยไปของคุณแหม่มพระโชคช่องแหม่มพระโชคมาถ่ายที่แรกเลย
ครับ ครับ
บุญพระรวยยังมาถ่ายกลางโค้งอยู่เด้อันนี้เป็นโค้งสุดท้าย
กลางโค้ง ครับ อันนี้คือโค้งสุดท้าย
มันเป็นเลขเลขเลขฝันครับ
โอ
เลขฝันเลยบัดนี้เพิ่นมาบอกว่า
้
ไปคล้ายๆว่าฝันว่าคล้ายๆว่า มีคนมาปีนบ้านนะครับ
ครับ
ปีนบ้านบัดนี้เขาบอกว่าอย่าเข้ามาเด้อ
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็บ่ฟังเนาะเซียนกระดงก็ยิงเพิ่นไปเลยหกนัดเอาปืนยิงเพิ่นไปเลยหกนัด
อืม ครับ
อืม
เซียนกระดงก็เลยตีไปเป็นหกแปดห้าครับ
ครับ
อืม
บัดนี้กลางโค้งที่ว่าทีมงานบุญพารวยเนาะกับแม่น้อยเพิ่นมาทายเนาะกับใจบุญมาทายก็
ครับ
เช่นกระดงก็บอกว่าเพิ่นมาเน้นย้ำให้แปดห้าครับ
อื
เน้นแปดห้า
ม โอ๊ย ผมเห็นปล่อยแนวทางลาว แนวทางฮานอย
อ๋อครับครับ
เป็นส่วนมากจะเป็นเลขคำนวณ ผมก็นึกว่าแม่น อ่าในส่วนเลขใหญ่ที่เป็นเลขคำนวณคือกัน
บ่บ่ครับ อ่าอันนี้บ่แม่นเลขคำนวณครับเลขฝันคล้ายๆว่าปล่อยไปแล้วบัดนี้ฝันดีว่าภูมิภูมิเจ้าที่เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นว่าแปดห้ามึงปล่อยไปแล้วมันเข้าแล้วเด้อว่าซั่นเอาเลยว่าซั่น
อ๋อ ครับ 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 อืม ครับ
อ๋อ
ครับบ่แม่นเลขคำนวณเด้ครับผม
บอกมาจั่งซี้เลย โอ
เข้าแล้วเลขมึงปล่อยไปน่ะแปดห้าเน้นเลยว่าซั่น
้ย ครับ
โตเลย
ครับ
ภูมิเจ้าที่มาย้ำ
โอ๊ยก็เพิ่นอยู่แต่กลางดงกลางป่าเนาะสร้างว่า
เออภูมิเจ้าที่มาย้ำ ครับแต่ว่าโตโตผมอันตีไปเนี่ยผมเป็นเลขฝันที่ว่าตีไปเป็นหกแปดห้านะครับ
ครับ ครับผม
แต่ภูมิเพิ่นก็มาย้ำให้ว่าเลขเข้าแล้วละแปดห้าละเอานำโลดว่าซั่น
ครับ ครับ
บัดนี้ผมก็เลยมาแบ่งปัน เอฟ ซีครับเนี่ย
ครับ
เอฟ ซี ได้นำเนาะบางเทื่อ
ได้ยินข่าวว่าตั้งแต่อั่นมีสร้อยมาคล้องคอนี่หนูได้ยินถูกเลขตลอด
มัน
เห็น เอฟ ซีคอมเมนต์ว่าอยากบูชาเท่าใดอิหยังสิทางช่องหนูก็เลยว่าโอ้
ถูกครับถูก อ๋อ
เดี๋ยวลองลองไปถามพ่อเซียนกลางดงมันก่อนเด้อว่าซั่น
ครับ มันก็วัตถุมงคลบ่แพงดอกครับก็
อืม อ้าว
ถึง
เดี๋ยว ๆ ๆ อย่า อย่าอย่าฟ้าวว่าบาดนี้
ถึงทุน
ผมเห็นแล้ว
ค่ะ
ครับครับ
เป็นพระบ่คะ
นี่บ่
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยว ๆ ๆ ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งจักหน่อยก่อน
อ๋อนี่ล่ะ
ครับครับ
องค์ที่ห้อยอยู่ขาว ๆ นี่บ่พ่อ
ครับก็บ่หลายครับเราไปเฮ็ดมาเราไปบูชามา
ซูมซูมยังบ่ซูมยังไดสิเห็น อ๋อ
มันก็บ่หนึ่งได้ทำบุญทำทานกับไอ้ที่ว่าทางวัดเพิ่นที่
พอแล้วแล้วเห็น
ครับผม
เฮ็ดกองกฐินนำนั่นน่ะช่วยพระอาจารย์เพิ่นแต่ว่าก็ได้มาแล้วก็โชคลาภอยู่ครับ
อื ม เป็นพระ พระสมเด็จบ่ครับ
เอ่อเป็นพระผงครับ
พระผงพระสมเด็จแม่นบ่
พระผง พระผงของ
เห็นบ่เนาะ
หลวงปู่มาครับ
ตามะ
เออหลวงตามาครับ
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคุณพ่อถือไว้ดี
ครับ
ๆ เด้อคือบ่ชัด
ครับครับ
มันคือบ่โฟกัสเนาะ
<laughs> อย่ายกแหม
แม่นอยู่ครับ
จ้ะ
น่ะเอา
เอาไว้ซื่อ ๆโลด
จ้ะ
เอา
เอา
จับ
เออจับลงดู
เอ้
ของเป็นพระผงของหลวงตามาครับ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเอามาให้ช่วยพระอาจารย์ทางวัดทางพระเจ้าเพ็ญครับ ที่เพิ่นสิเฮ็ดบุญกฐินวันที่หกนะครับเพิ่นจะร่วมบุญกุศลนำ
อืม อ่า เป็นลัก เป็นพิมพ์พระสมเด็จครับผม
ครับ
อ้าว เดี๋ยว ๆ สิถ่ายชัดๆ
ทางเส้นกระดงก็บ่รู้เด้อว่าพระหยัง
เป็นพิมพ์พระสมเด็จครับนี่
โอ้ครับ
ไม่เห็นก็ปล่อย
เบอร์เนาะ
ครับครับ
แม่เบอร์ เบอร์
ค่ะ เดี๋ยวเราจังตัดแปะให้เบิ่งเด้อค่ะ
จักเบอร์
เอฟ ซี
ครับ
โอ้ นี่บ่ เดี๋ยว
เออเอา
เอา เขาเขียน เขียนเขียนเบอร์ไว้ให้คุณพ่อแหน่
อ่า ของเส้นกลางดงเนาะ
ห่าเที่ยมี เอฟซีนำ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์
ครับ
ค่ะ
หกหนึ่ง เซียนกลางดง
หกเก้าห้า
เก้าห้า
สี่ห้าหนึ่งเจ็ดครับ ก็คือในราคานี้ก็คือเส้นกลางดงก็สิส่งให้เลยครับ
ครับ
ก็สิทำบุญกับทางวัดนำครับ
ครับ
ทางเส้นกลางดงก็บ่ได้หยังดอกเพราะว่าแต่นี่ครับก็เบิ่งเอาเนาะมันก็
ครับครับก็คือ
งามอยู่เออเบิ่งเอาสมราคาครับแบ่งกันครับแบ่งกัน
แบ่งปันกันเอาบุญ ครับผู้ ผู้ที่บูชาไปก็คือก็ได้ร่วมทำบุญนำกัน
ครับได้ร่วมทำบุญครับทั้งวัดทั้งว่าเพิ่นนำครับ
ถ้าพูดถึงหลวงตาม้านี่ได้ยินชื่อเสียงเพิ่นมาแต่โดนแล้วเดะครับ
ครับผมก็ได้ยินครับ
หลวงตาม้านี่
ครับเพิ่นก็
เพิ่นอยู่ไสหนิ
ทั้งทั้งภาคกลางพุ่นน่ะ
อืม
หลวงตามา
อ๋อ
เพิ่นอยู่
นี่ทั้งอยุธยาบ่
คือสิบ่คือสิบ่อยู่อีสานบ้านเราดอก คิดว่านะ
เออ
คือสิบ่อยู่ทางภาคกลางทางไปทางนู้นล่ะ เพราะทางภาคใต้ก็สิบ่แม่นดอก
<laughs> บ่ เอฟ ซี เพิ่นรู้จักอยู่ดอก
เอฟ ซี เพิ่นรู้จักผู้เพิ่นเล่นพระ
ครับหลวงตาม้า
ครับ
ได้ได้ยินมาโดนแล้ว
แม่นครับ
เอาถูกอยู่เนาะเบอร์โทรเนาะบาดนี้ แนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงกลับไป
ในทางตัวเลข อ๋อ คือก็เลขสามตัวที่ปล่อยมาก็หกแปดห้าครับ
ครับ
ก็สองตัวเน้นไปที่แปดห้า
ครับผม
เน้นบนแต่ว่าก็กัดล่างไว้นำครับ
กันล่างเน้นบนกันล่าง
ครับผม
ส่วน
เลขวิ่งวิ่งไปที่แปดเม็ดเดียว
เลขวิ่งแปดเม็ดเดียว
ครับผม
เอา
เน้นไป
ฟันไปเลย
ชัดเจน
ที่บนคือเก่า
เน้นไปที่บนแต่ว่ากันล่างครับ
ชัดเจนชัดเจน
วิ่งกับกันคือกันบ่ค่ะ
ครับผมกันที่กันตอนนักไปทั้งบนครับ
อืม
เพราะว่าเลขมันก็เฮาก็ต้องมี
มั่นใจบนเนาะ
ครับ
กันกันไว้เนาะ
ครับ
สิไปมั่นใจว่าบนอย่างเดียวก็บ่ได้เนาะบางเทื่อมันมาล่างนี่ได้ล่ะ
แมนอยู่ครับแมนอยู่
ครับมันก็เป็นไปได้แต่ว่าก็มักไว้ที่บนเพราะว่าคิดว่ามันสิมาบนนะเพราะเพิ่นบอกว่าเพิ่นว่าเป็นหาเด้อ
อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้ ครับผม ครับ
บนว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่เนาะ
โอ้คนบอกความว่าบน
ครับ
โอ้นี่แหละก็เลยมั่นใจทั้งบน
เพิ่นว่าบน
อืม
นะเล่มมันจะข้างบนครับนั่นล่ะ
ที่ไปที่มา
อืม
ครับผม
พวกเจ้าที่เพิ่นมาบอก
ครับจังไหน
ให้พ่อเจอ
เอา ให้พ่อถือว่าเอาเอาว่างไว้กับพ่อก็ได้เอาว่างไว้ทัก
อ๋อได้ครับได้ครับ เส้นกลางดงก็ถือได้อยู่ครับบ่หนักปานใดดอก
ล่างๆอะไรครับ
กระดาษเบาๆนึง
เส้นกลางดงนี่ตลกเนาะ อยากเล่นมุก
นี่นี่เอา
เอา
ตลกจักหน่อย
จัดระเบียบสิ
นี่นะครับเนาะ
เบอร์โทรไม่ได้
เอาลงต่ำจังหน่อยนะพ่อ
ครับ
ครับ เดี๋ยวมันสิเห็นหน้าพ่อ เพราะว่าพ่อเพิ่นบ่อยากออกทาง
ซื้อเนาะ
สื่อนะครับ เด้อให้เสียงได้อยู่แต่ว่าบ่ให้ถ่ายหน้าว่าซั่น
ถ้าคันเข้าสามตัวก็สิให้เห็นหน้าก็ได้ครับ
ค่าเข้าสามตัวแม่นบ่พ่อ
ครับหกแปดห้า
พอแล้วเขาตาลายแล้ว
อืม เอาหกแปดห้าเนาะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็สองตัวคือแปดห้า
ครับ
ส่วนวิ่งคือ วิ่งแปดเม็ดเดียว
วิ่งแปด
ครับ
เลขบ่หลายตัวครับน่าน่าลงทุนครับอยากให้
ครับ
เอฟ ซี เอาไปพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าถึงแม้คุณพ่อจะเน้นย้ำแปดห้าแต่ว่าก็อย่าลืมแปดหกเด้อครับเด้อ
อ๋อมันมันมันมีอยู่ในชุดล่ะครับ
<laughs>
เอฟ ซี ก็คงเพิ่นสิตัดเล่นอยู่ดอกครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวออกมา โอ้ย เสียดายเด้สิว่าอีก
อ่า ครับ
<laughs> เอาจังไดกับบัดนี้ก็รบกวนพ่อเซียนกะโหนงซ้ำนี่แหละครับผม ขอบคุณพ่อเซียนกลางดงหลายๆครับผม
ครับผม คร
อ่าขอบัคุณคร
บผมครับผม ขอบัคุณครับครับผม
บโอ้จักเป็นหยังคำแรงมาลิ้นกับพันกันจังไดบุ
ขยับทางนี้
หนาว
เออ
ขนาดท่านในหน้าหนาว